รายได้จากการจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏนั้นแต่ละปีเฉลี่ยแล้วหลายร้อยล้านบาทนะครับ คณะสงฆ์มีวิธีการบริหารจัดการเงินก้อนนี้อย่างไรให้เกิดความโปร่งใสและไม่เกิดปัญหาตามมาติดตามได้จากรายงานครับ
รอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์ณยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
กล่องรับบริจาคที่อยู่เรียงรายตลอดสองข้างทางที่เดินขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏและจุดรับบริจาคตามจุดต่างๆถูกจัดเป็นสถานที่ให้วัดต่างๆในเขตอำเภอเขาคิชฌกูฏที่เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการจัดงานกว่า 30 วัดรับผิดชอบดูแล
ลีลาสุดยอด
โดยทั้งหมดจะมีการแบ่งพื้นที่
พระประหลัด
และอยู่ภายใต้การควบคุมโดยคณะกรรมการของคณะสงฆ์
ทองเลง เจ้ากันขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โดยพื้นที่หลักๆมีทั้งหมด 3 จุด คือลานพระศรีวลีทางขึ้นเขาคิชฌกูฏรับผิดชอบโดยวัดท่าอุดมและวัดสุวรรณคีรีราม จุดที่ 2 คือลานพระเมตตารับผิดชอบดูแลโดยวัดทองและวัดตะเคียนทอง จุดที่ 3 คือลานพระบาท
หันไปทางรอยพระบาทตรงนู้นเลยจ้ะมาจากไหนจ๊ะ
รับผิดชอบโดยวัดทุ่งตะอินและวัดคลองเจริญ
มี
ส่วนร้านค้าที่มี 40-50 ร้านบนทางขึ้นเขาทางคณะสงฆ์จะให้แต่ละร้านบริจาคตามความศรัทธา ส่วนร้านค้าที่อยู่ด้านล่างกว่า 100 ร้านค้านั้น วัดพลวงรับผิดชอบดูแลเพราะอยู่ในพื้นที่วัดไม่เกี่ยวกับคณะสงฆ์ที่จัดงาน โดยในแต่ละปีทางคณะสงฆ์จะมีรายได้จากการบริจาคประมาณ 190-200 ล้านบาทและจะนำมาบริหารจัดการโดยนำเข้ากองทุนพัฒนาพระบาทเขาคิชฌกูฏ 15 ล้านบาทหรือประมาณ15% ของรายได้ทั้งหมดในแต่ละปี นำมาเป็นงบประมาณการเตรียมงานในปีถัดไป 15 ล้านบาท เป็นค่าใช้จ่ายประจำวันทั้งค่าน้ำค่าไฟและค่าคนงานที่ดูแลสถานที่อีกวันละ 500,000 ถึง 600,000 บาท และกองทุนต่างๆของวัดทั้งกองทุนการศึกษากองทุนพัฒนาวัดในพื้นที่ต่างๆแต่ทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับรายได้ของแต่ละปี
ใน ยุคปัจจุบันเนี่ยคณะสงฆ์ได้เข้ามาร่วมในการบริหารการจัดการแล้วก็วางระบบไว้ นะจริงๆแล้วงบประมาณทั้งหมดหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเอามาเป็นทุนเขาเรียกตั้งเป็นกองทุน เช่นกองทุนพัฒนาพระบาทเขาคิชฌกูฏ แล้วก็กองทุน จัดงาน กองทุนจัดงานกับกองทุนพัฒนาพระบาทเขาคิชฌกูฏนี่ต่างกัน กองทุนจัดงานเนี่ยต้องเตรียมไว้ประมาณ15ล้านบาทต่อปี ส่วนกองทุนเกี่ยวกับการพัฒนาเขาคิชฌกูฏก็ขึ้นแล้วแต่ ความจำเป็นของแต่ละปีกัน
รถยนต์กระบะที่ให้บริการขึ้นเขาคิชฌกูฏก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เพราะมีเม็ดเงินตลอดระยะเวลาที่เปิดเขา 60 วันประมาณ 200-300 ล้านบาท การจัดสรรปันส่วนอย่างเป็นระบบจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการแก้ปัญหา โดยปีนี้พบว่ามีรถยนต์ที่ให้บริการขึ้นเขาทั้งหมด 108 คิว หรือ 216 คัน แบ่งเป็นคิวล่างที่ดูแลโดยวัดพลวงทั้งหมด 59 คิว หรือ 108 คัน ซึ่งจะสิ้นสุดการเดินรถที่เจดีย์กลางเขา และคิวบนเขาที่รับช่วงต่อ ซึ่งรับผิดชอบโดยวัดปึก มีทั้งหมด 59 คิว 108 คัน ซึ่งเริ่มตั้งแต่เจดีย์กลางเขาถึงลานพระศิวลี และมีของวัดกระทิงอีก 22 คิว แต่ในส่วนนี้เป็นรายได้ของวัดกระทิงทั้งหมดไม่เกี่ยวกับคณะสงฆ์
เราคิดเป็น 100% นะครับ จากเงินค่าบัตรทั้งหมดเนี่ย 20% เราจะแบ่งให้วัดหรือทางคณะสงฆ์ อีก 80% เราจะถูกหาเฉลี่ยให้กับคิวรถทั้งหมดครับโดยหาเฉลี่ยในจำนวนที่เท่าๆกันจาก 80% วัดกระทิงก็จะเป็นทางวัดกระทิงเป็นผู้จัดการดูแลทางฝ่ายผมจะเป็นทางคณะสงฆ์เป็นฝ่ายจัดการดูแลครับ
ประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏในแต่ละปี มีเม็ดเงินจากพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตใจเลื่อมใส ร่วมกันบริจาคจำนวนหลายร้อยล้านบาท การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและโปร่งใส จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องปฏิบัติ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนที่ผ่านมา และไม่ทำให้ผู้คนที่เลื่อมใส
มีโชคมีลาภ
คลายความศรัทธาต่อรอยพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์บนภูเขาลูกนี้
เตรียมกรอบใหญ่นั้นเป็นองค์จริง องค์เล็กเป็นองค์จำลอง
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
แล้ว
รายงาน
มาด้านนี้นะ